เริ่มเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไม่ไหวเขา
หนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
วันทุกพ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อิหยังล่ะ
กันละการก่อนครับ
อะไรล่ะคือตักมาเต็มพิกัดเลย
อืม
แล้วมันหกใส่ดากแม่เลย
เดี๋ยวไม่ใหญ่
ทำแสดง
เอา โอเคบ่
สวัสดีค่ะ มาเบิ่งอัน
เอาไม่ใหญ่เอาเลย
นั่นเด้ออันนี้ปลาเปี้ยนพี่น้องเอ้ยโซเลกัน โซเลกันตามอืม ญาติพี่น้องนั่นนี่แม่
มาหลายเลยค่ะแม่
เบิ่งเห็นบ่เห็นไป นั่น
อืม
เป็นจั่งซี้ล่ะ
แล้วก็ต้มกิน
อืมห่อข้าวต้มเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าผู้ว่าน่ะมาเลี้ยงน้ำกูเพราะว่ามันจะออกจากซอกกู
เอาเร็วเซาเว้ากัน
ก็คือแม่เอาไอ้
เซาเว้าแล้วแม่นพ่ออันอัดอันนี้
กล้วยมาฝาก เอาถ่านมาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอา
หิวหิว
ค่อยปาดให้แม่ไอ้นี่ก่อน
ไม่ไงไม่ไงลองไหมไม่ไง
นะ
ลองแม่ก่อนคือยังอัดเทปไปบัด
ลองไหม
เนี่ย
ลอง
ลอง
ไปกูลองสิ
เออ
เอาลองกันเนาะ
ย่ำไปงานไปการย่ำสิเฮ็ดบ่เฮ็ดย่ำบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เออ ฮัลโหล
ปากบ่เป็นเด้อปาก
ยกมือขึ้นก่อนจะเปล่า